ฉะนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับผมจะบอกคุณว่า คุณคือคนที่ทุ่มเทขยันอดทนแต่เวลามีปัญหาเรื่องเงินคุณมักไม่พูดไม่บอกใครและเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว วันนี้ผมจะมาเปิดแผลการเงินของราศีกรกฎให้ฟังนะครับนะหนึ่ง แบกรับภาระคนอื่นมากจนเงินตัวเองไม่พอกรกฎเนี่ยมีหัวใจที่ใหญ่ รักครอบครัวรักคนรอบตัวอยากให้ทุกคนสบายจนหลายครั้งช่วยเงินคนอื่นจนตัวเองลำบากให้คนอื่นยืมแล้วไม่ได้คืนแบกค่าใช้จ่ายบ้านเกินกว่าที่ไหว เหนื่อยแทบตายแต่ไม่พูดว่าเหนื่อยกรกฎเนี่ยเงินกรกฎเนี่ยเลยหายไปแบบไม่รู้ตัวสองเนี่ย อ่อนไหวกับคำพูดและอารมณ์จนเสียโอกาสการเงินคือกรกฎเป็นราศีที่ใจนำการตัดสินใจ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ทำถ้าใครพูดโดนใจก็เปลี่ยนทางถ้าอารมณ์ไม่ดีก็หยุดงานความอ่อนไหวคือจุดที่ทำให้เงินชะงักมากที่สุดสามเนี่ยนะฮะกลัวความเสี่ยงกลัวเริ่มใหม่กลัวพลาดกรกฎติด comfort zone แม้จะรู้ว่าต้องเริ่มใหม่แต่ก็กลัวรายได้ไม่พอกลัวทำแล้วไม่สำเร็จกลัวเสียหน้ากลัวผิดหวังซ้ำทำให้โอกาสดีๆหลุดไปหลายครั้งมากแผลที่สี่แคร์คนมากเกินไป นะมากจนเกินไปเลยไม่กล้าทำเพื่อตัวเองบางทีกรกฎเป็นราศีที่อยากให้ทุกคนสบายก่อนแต่ผลคือตัวเองไม่เหลือเงินความฝันถูกพับเก็บทำงานหนักแต่ไม่รวยเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นค่านี่คือความจริงที่เจ็บของราศีกรกฎส่วนใหญ่ห้าเก็บเงินได้แต่ไม่กล้าใช้เพื่อตัวเองกรกฎเนี่ยประหยัดเก่งแต่ไม่รวยเพราะไม่ลงทุนไม่พาตัวเองไปเจอโอกาสใหม่ไม่กล้าใช้เงินเพื่อสร้างรายได้เพิ่มกลัวเงินหมดจนเงินไม่เพิ่มเงินเลยวิ่งเป็นวงกลมไม่เติบโตคือกรกฎเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคนที่ทำให้การเงินคุณติดขัดที่สุดคือความคิดที่อยากให้ทุกคนสบายก่อนตัวเองนี่แหละ ทางออกคือกรกฎต้องใช้กฎที่ทำให้เลือกตัวเองมากขึ้นนะครับกรกฎเดี๋ยวรวยได้ง่ายมากขอแค่คุณมีกฎที่ตัดภาระที่ไม่ใช่ของคุณทำให้กล้าตัดสินใจเรื่องเงินทำให้กลัวหยุดความเสี่ยงทำให้สร้างความมั่นคงแบบไม่เหนื่อยทำให้เงินโตด้วยจังหวะที่คุณไหวจริงๆเมื่อกรกฎรักตัวเองก่อนชีวิตการเงินจะยกระดับแบบเร็วมากฉะนั้นนี่คือเคสจริงจากนักเรียนในคอร์สร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีที่เธอเกิดเธอเนี่ยอายุสามสิบห้าปี ตกงานไม่มีเงินอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิตเธอใช้เพียงกฎไม่กี่ข้อตามราศีของตัวเองแบบจริงจัง และเพียงสามสิบห้าวันเงินก้อนแรกสองล้านบาทเข้ามาแบบที่เธอยังไม่เชื่อนี่คือ ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่ความเชื่อแต่นี่คือพลังของกฎที่ถูกต้องจริงๆคือกรกฎเนี่ยคุณดูแลทุกคนมาทั้งชีวิตแล้วถึงเวลาที่ความมั่งคั่งต้องกลับมาหาคุณบ้างถ้าคุณอยากเป็นคนต่อไปที่ชีวิตการเงินเปลี่ยนเพียงไม่กี่วันนะฮะเหมือนผู้หญิงคนนี้เหมือนเคสสองล้านนี้พิมพ์คำว่ามั่งคั่งแล้วทักไปหาแอดมินบอกว่าพร้อมมั่งคั่งของราศีกรกฎแล้วเอาหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่ง ของราศีกรกฎที่ผมออกแบบมาจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมากศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองศึกษาปรัชญาต่างๆเยอะแยะมากมายกันอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียวมีภารกิจให้คุณลงมือทำนะครับนะเป็นข้อๆง่ายๆนะครับและจะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งนะฮะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรกฎมีช่วงจังหวะที่ดวงดีมากพฤหัสทับ คุณลงเรียนข้อนี้เพื่อมอบของขวัญให้กับตัวเอง เพื่อพลิกฐานะพลิกชีวิตนะฮะให้ดีขึ้น และ พร้อมกับช่วงที่ดาวพฤหัสกำลังจะออกดอกออกผลให้คุณ เพราะตอนนี้ดาวพฤหัสเป็นวินาศเป็นช่วงที่คุณซุ่มเงียบพัฒนาตัวเองได้ดี นะฮะพอประมาณพฤษภาจนถึงธันวาเป็นช่วงที่คุณจะรับผลของสิ่งที่คุณศึกษา นะบุญเก่าจะหล่นทับนั่นคือสิ่งที่คุณวางไว้ในช่วงครึ่งปีแรกทักไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่ง เรียนได้ทุกคนเรียนด้วยตัวเองหาเวลาเรียนเองได้เรียนซ้ำได้ตลอดหนึ่งปีเป็นรหัสลับที่ผมทำไว้แล้วในวิดีโอลับในช่อง YouTube จะส่งให้ได้ทันทีทักไปหาแอดมิน